สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ ก็จะมาบอกว่าเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของ phase ของ DC กันยาวๆเลยนะครับ โดยเนี่ย เราจะมาพูดถึงอีเวนต์แรก Blackest Night กันก่อนใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดเลยอ่ะ คนอาจจะไม่รู้เรื่องครับว่า Blackest Night ทำไมตัวนี้เป็นอย่างง้นอย่างนี้ โดยเราจะทำคลิปมาก่อนนะครับว่าเนี่ย Green Lantern คือใคร Lantern มีสีอะไรบ้างทำไมต้องทำอย่างงู้นทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะกินเวลาสัก 2-3 วันฮะ โดยวันนี้นะครับ ก่อนที่จะรู้เรื่องของ Green Lantern ต่างๆนะฮะ หรือ Lantern สีอื่นๆนะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องกันเลยดีกว่า นั่นคือ Hal Jordan นั่นเอง Green Lantern ผู้เป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่ง Hal Jordan นั้นเป็นนักบินทดสอบที่แบบ ทำอาชีพนั้นตามพ่อของเขาครับ ซึ่งวันหนึ่งฮะ ขณะที่เขาทำอาชีพอยู่ครับ ก็มียานอวกาศตกลงมาฮะ ซึ่งเป็นยานอวกาศของ Green Lantern ที่ดูแลแบบ sector ที่อยู่รอบๆโลกอยู่คือ sector 2814 ครับ แต่นักบินที่มากับยานคือ Green Lantern ที่ดูแล sector นั้นอยู่ฮะ อาบินเซอร์ครับ ได้แบบ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและได้ตายลงครับ แล้วแหวนอ่ะก็ต้องหาผู้ที่สืบทอดใหม่ ซึ่งแหวนนั้นมองหาผู้ที่มีความตั้งใจจริง และเอาชนะความกลัวได้ โดยแหวน Green Lantern นั้นมีความหมายว่าเนี่ยเป็นพลังของแบบความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริง power of will ครับ และเขาก็มองหาฮะ ซึ่งฮาวนั้นเป็นคนที่เขาต้องการครับ เพราะฮาวนั้นไม่กลัวสิ่งใด จากนั้นเขาก็ได้เริ่มเป็น Green Lantern อย่างเต็มตัวนะครับ แต่ตอนแรกๆฮะชีวิตของเขาก็ดูสวยหรูไปหมดครับ ใช้พลังนี่บินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยครับทำนู่นทำนี่ได้ราวกับเป็นฮีโร่ครับ เหมือนคนธรรมดาเป็นฮีโร่ก็ต้องแบบสนุกกับพลังในช่วงแรกๆครับ แต่พอทำไปสักพักฮะเส้นทางมันก็ไม่สวยหรูอย่างที่คิดครับไหนจะเจอวายร้ายที่เก่งกาจอีก เพื่อนที่ทรยศ ศัตรูต่างๆ มากมายครับ แล้วก็ปัญหารอบตัวฮะ ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ศัตรูที่เราคุ้นเคยที่สุดของ Hal Jordan ก็คือ Sinestro ฮะ อดีต Green Lantern ที่เป็นผู้นำของแหวนสีเหลือง Yellow Lantern นั่นเองครับ ซึ่ง Yellow Lantern นั้นเป็นแหวนแห่งความกลัวครับ เป็นขั้วตรงข้ามของแหวนสีเขียวฮะ และเป็นจุดอ่อนของแหวนสีเขียวด้วย หลังจากที่ผ่านอะไรมามากมายนะฮะ Hal ก็ได้ถูกยกย่องว่าเนี่ยเป็น Green Lantern ที่เจ๋งที่สุดเลย เพราะเขานั้นมีความมุ่งมั่นมีภาวะการเป็นผู้นำที่ดีฮะ และอีกอย่างหนึ่งครับที่จะพูดถึงคือ เขาไม่ได้เป็นมนุษย์คนเดียวที่มีพลัง Green Lantern นะฮะ มีมนุษย์อีกมากมายที่มีครับ อาทิเช่นกายการ์ดเนอร์ จอห์นสจวต คายเลเนอร์ ต่อมาเรามาดูพลังของแบบพวกแหวนดีกว่าว่าทำอะไรได้มั่งครับ แหวน Green Lantern นะครับ สามารถทำให้ผู้ใช้นั้นบินได้ แล้วก็มีสามารถสร้างออร่ามาป้องกันตัวเองได้ คุยกับ Green Lantern คนอื่นๆได้ แล้วก็สิ่งที่เราคุ้นตากันดีที่สุดนะครับ คือสร้างสิ่งของจากความนึกคิดได้โดยใช้พลังของแหวนฮะ โดยสิ่งของที่สร้างออกมานั้นจะตามความนึกคิดเลยครับ แต่จะมีสีเขียวและเป็นของแข็งแต่โปร่งแสงฮะ แต่แหวนนั้นก็ใช่ว่าจะสร้างได้ตลอดเวลานะครับ เพราะมันมีพลังหมดฮะ มันต้องมาชาร์จพลังทุกๆ 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ ซึ่งยึดตามเวลาของโลกนะครับ ก็คือวันหนึ่งนั่นเอง และแน่นอนนะครับฮาวนั้นก็ต้องมีเพื่อนครับ ซึ่งเพื่อนพวกนั้นก็คือ Green Lantern ที่เราพูดกันไปแหละครับ แล้วก็มีฮีโร่บนโลกต่างๆอีกนะฮะ ซึ่งก็คือพวกทีม Justice League ที่ฮาวสนิทด้วยครับ แต่มีคนหนึ่งครับที่ฮาวสนิทที่สุดนั่นก็คือ Barry Allen หรือ The Flash ของเรานั่นเองครับ ในอีเวนต์ Flashpoint นะครับ ที่ Barry Allen เป็นคนสร้างอีเวนต์เนี่ยฮะ จักรวาลทั้งหมดเปลี่ยนไปครับ และในจักรวาลที่แบร์รี่สร้างขึ้นใหม่นั้นฮาวไม่ได้เป็น Green Lantern นะฮะ เขาเป็นแค่นักบินธรรมดาเท่านั้น เนื่องด้วยเวลาเปลี่ยนไปครับ อาบิเซอร์ไม่ได้ตายฮะเขาก็เลยไม่ได้เป็น Green Lantern นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆที่จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ หากท่านผู้ชมอยากได้แบบตัวละครไหนอีกก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้กันด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงกันว่า Lantern นั้นมีกี่สีครับ แล้วก็แต่ละสีมีพลังอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างครับ รับรองว่าหลังจากท่านดูคลิปพวกนี้นะฮะท่านจะดู Blackest นะอย่างเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากปุ่ม Subscribe เบาๆให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ